พาการมาเที่ยวติดตันวันที่เร้าเก่าเดือนเดือนสามปีสุวรสหทีมงานพลาสโกเล่าทีมงานพลสโกบบบายกับประเทศไทยจากสาขาจันทบุรีติดตันเดินทางมาสิบโกธานพร้อมกับคณะผู้บริหารระดับสูงพามาเที่ยวตาดตั้งใจของทีมงานพลสโกเล่ากับสภาทีมงานเพ็นไปเที่ยวที่น้ำตกตาบ ตัดฟ้าเนาะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่แบบไพ่ามาเราไตา่ไพ่ไพ,พก็ต้องหู่จักอ่าห้อก็พากันไปเที่ยวหลังจากที่ว่าสือ,ป,สอปีสืบสบ,บัตรไปอยู่บพรเขาไปปั๊บเราไปบึ่งสถานที่นิดเดียวทกั่านหลังจนากฝนตกมากพึมๆเลยตกแบบยังนักไม่นเ,นเป็นตกธรรมดาฝนตกแห้งนักเลยทุกท่านเพราะว่าพากันไปซุ่มเย็นเนาะนี่ตัดฟ้าะหลังจากพากันมา เขาพักถัดแต่ไม่เออเขาพลาดนะก็ทีมงานพักก็ไม่หยอกออพนักงานเสิร์ฟเนาะอยู่ที่อยู่ที่ตัดฝานพักกันหยอกกันม้วนว่าจัดไรก็ดีหมอปลาจะเป็ยอันนีสร้างอาหารกันกินถูกต้องแล้วแต่ว่าสระก็เป็นเครื่องดื่มไปเลยดอกอากาศเย็นเป็นก็คล้ายลายที่ช้บอาหารของกินกามี เครื่องดื่มก็มี่ยังได้หลายอย่างเนาะ,ะทางนี้ก็สั่งเอาแต่เครื่องดืมมงด่มมาก่อนเอาเครื่องดื่มมาก่อนเนะท่านเนาะกินแบบธรรมดาเนาะให้ตีบกันเสนานวันไว <c oughs> ้สุดยอดเนาะหลังจากนั้นแล้วฝนเอื้อนปั๊บพากลพากันเดินทางไปเขาสูในตัวเมืองปักซองท่านเนาะหารพากันไปกินข้าวเที่ยงที่ตะปาทินเี่เพราะว่ากินข้าวเที่ยงกันโอ้สมว,ว่าเที่ยงดีท่านประมาณสิบสองขึ้งหมดเ ยังหอนอากาศก็เย็ยนฝนก็นยังตกเลยอยู่บ่เศร้าตรงสัตวแต่เขาหม้อจะทันที่มองออออกินอาหารเที่ยงเนี่ยทำยิดโอ้มันเป็นคือประเทศญ,ญี่ปุ่นนี่เลยบรรยากาศกระไดตรงสัตว์เลยบรรยากาศอากาศก,ก็ดีเลยก็สถานที่ท่องเที่ยวพคนกับเห็ดใหม่เนาะหารอาหารเห็ดใหม่เขาก็เอาแขกทั่วมาล,ลุเขาก็หม้พผุนทีเลยเนี่เนะาะหม้พผุนทีเลยอยู่สัตว์จัดเป็นโซนเป็นโซนสั่งอาหารเจนเนาะทาง ทีมงานประกาศได้นนทดลองอาหารแบบเล่าๆอยู่บ้านของตออาตนออกแบ่งสามสีโซนทีมงานพลาสโคเลาบอกว่าจะเป็นผู้บริหารรือว,ว่าคณะกรรมการบริหารรือว,ว่าผู้นำพีนึงสองหน่ะมากินเขาพร้อมกันกันกบคณะผู้บริหารของทีมงานของบริษัทพลาสโบเวายจากประเทศไทยอาหารกับมันจะมีอย่างเป็นเป็นสินเป็นมีเป็นเฟอร์เป็นอย่างหลายๆลอย,ยา่าง แล้วแต่แล้วแต่ไปถนัดก็เอาไปไปถนัดก็เอาไปนางถา่าฝนเสาะไปนเนาะเนาะเพราะว่าธมิทบวาออกออกจากนี้เขาก็เสิเดินทางไปปากซองไฮแลนด์เนาะเป็นบอนพันปุกกาแฟพอได้หายต่ละทานตาทายหูปทกท่านกับสวนกาแฟเนาะบรรยากาศมุมมองของต้นกาแฟงาม,งามลงมานะอยาจะเพิ่นเห็นตรงนั้นเนาะแต่ว่าบรรยากาศมื้อนี้เนาะสภาพอากาศก็บ่เป็นใจเท่มื้อนี้นะ เก็ได้ฝนตกฝนตกตลอดด้วยปากซองตอนนั้นนะอืก็ได้พากันกินเข่าไปน้ำโผกัไน,ผน,นไปน้ำบางแผนงานเป็นไปน้ำช่วงรับเอ่อซ้ำซาฝนเอื้อนฝนเศราา้าเนาะซ้ำซ้ำซาฝนเอื้อนฝนเศรา้าเพราะว่าหลังจากที่ทเข้าออกจากนีเรอตาน,นอันนี้มันน่กวรนที่มาที่เศาเก่ามาที่เศ้าเก่า พราะว่าออกจากสถานที่นี้ไปแล้วนะเขาก็จะกแล้วเป่นโปรแกรมจะไปกราฟซูนคอปักเซ่เพราะว่าฝนมันตกก็เลยว่าทีมงานตกลงกันว่าเอ้ยบไปดอกเขาจะบบไปแหละอันนั้นปักซองไฮแลนด์นะมืูนาจังไปว่าสันนัดกันใหม่เออก็เลยตกลงกันในสันสันบบไปปักซองไฮแลนด์ละเบื้องสภาพฝนถาว่าฝนเอื้อนฝนเศร้าก็สีเดินทางกราฟซูนคอนปักเซ่สถานการมาเตรียมนะเพราะว่าตอนแรกเขาก็ต้องมีงานปารฏิคือที่ ว่าตอนแรกมีงานปฏิอยู่ทุทีเพื่อแพร่คำองทันทีงานบางส่วนก็นเตรียมปฏิเนาะเตรียมเรื่องต่างๆกันก็เลยว่าเอาตกลงก็แหละเดินทางกับสุนทรภักดีทุกทานจากล่างจากที่ฝนเือนฝนเศร้ามาสั่นเนาะนนแล้วเบื้องทั่ทนบมาเน,นี้เนาะเขาก็แล้วภารกิจอยู่ตรงนี้หรือเปล่าเขาก็จะเดินทางไปบ้านนีก็คือปากซีแล้วกับทีมงานบางส่วนก็ไปเตรียมไปสอบสอบเพลงนเงนาะ สอมเพ่งเพราะว่าตอกนการขึ้นมีงานปาีิเนาะแล้เบิ่งบรรยากาศงานปาีิกัตราอวมาเป็นจะได้เนะเาะการขึ้นมวลซึนจังไหนของที่น่าพัสโกดาตรือเปาเอาเบิ่งไปนำกันกันแล้วกันเนาะเสนซุ่มเลยถัน Así

我。多 อยี้วเขาจนท่องเหี่ยวอุบปุบนะไปเป็นวงผู้นึงผู้นี้นี่แหละจะนายกว่ามาบาทไปสิบปีจิ้ม เชียร์กันเหรอจะครับนะครับช่วงนี้ครับเอะาเราประทานอาหารจะไปบนท้องสวรรคนะครับก่อนที่เขาสู่การบันเทิงสนุกสนานนะครับระวังสองประเทศอะทั้งประเทศไทยและประเทศลาว เอาเจ้าเจ้าบอก พนักงานเบียรแล้วเยเขาต้นจริงใจเพราะสนอต่อมาจะน้ำแกนตางเ้อวาหวานนกเผู้ใดพ่อป้อนให้เป็นไรแต่แอวลงไปเด้อผู้ใดพ่้อนให้เป็นหมเด้อค่ะผู้จัดการเชิญเิครับผู้จัดการ 干吧！<雜>

អូនជាស្រីរង់ចាំរង់ចាំរង់ចាំអូននាងជាស្រីรักสาวអូនមិនໄປតាមតាមឯងនាងនឹងនឹងสาย2អពីទៅលើប່อีกครั้ง นไทยกัเมนน้ำทีมดยทานพิสเศธธรรมบัตรบงสาหเนาะประธานบริษัทคาสโกเวอยประเทศไทยเนาะหลังการทานรอบธนพรบงกำไลเนาะกับพร้อมด้วยคณะกรรมการบริหารจากบริษัทคาสโกเวอย์ไกทุกท่านทีมอาวมกินเขาสามัคคีรวมกันในคำขึ้นขวงมนีเนาะมาติดตามสุข้าพบรรยากาศของพวกเฮ้าน้ำกันได้